ป๊าดน้ำเต็มบ่อเลย น้ำเต็มบ่อเลยจ้า ไถปลูกผักแว่นดีบ่เนาะหม้องนี้ น้ำเต็มไร่นาเลยนั่นน่ะ เต็มอันสระนั่นเลยจ้ะ ป๊าด ให้หุ้มใบโลนเบิดละ เพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้จับกล้องอัน จับกล้องนิ่งๆแหน่ว่า โอ้ยมะกรูดเนาะ มะกรูด ต้นน้อยๆนึงเดะนั่น ป๊าดน้ำเต็มอ่างเลย <laughs> เต็มสระเลยจ้ะ ปื๊ด เอาหยังมาปลูกอีกเนาะ อันนี้ข่าเหลืองค่ะจ้ะ อันนี้ต้องดอกแค ป๊าด ฝนตกแรง น้ำเต็มอ่างเลย เต็มสระเราเลยจ้ะ โอ้ย มะกอเราเป็นหน่วย ป๊าด เอารถมาไถขาด ปลูกผักแว่น โอ้ต้นมะนาว ป๊าดหมากลิ้นฟ้าเรา มาเอาเด้อ ไผสิมาเอา เพกาหมากลิ้นฟ้าบ่หวงค่ะ กินแซ่บอยู่จ้ะ ในต้นแต้จ้ะ อันนี้เราจะไปนาเรา อันนี้เราก็เลยแวะมาสวนเราก่อนจ้ะ อันนี้ต้นมะปราง มาสอนเขียดเจน่าเด้อ เขียดเจน่าฮ้องอิบแอบอิบแอบอยู่เพิ่น โอ้ นั่นพุ่นน้ำก็โหงอยู่ทางพุ่น หลังต้นแต่น้ำก็โหง โอ้ เบิ่งนี่ ป๊าดฝนตกแรงน้ำ เบิ่ง มะละกอเรา นี่ก็ต้นมะปราง ไถปลูกผักแว่นบ่ กล้วยเราแก่ยังเนาะ ต้นกล้วย โอ้ยกล้วยออกเครือ สามเครือสี่เครือ อ้าบักหุ่ง ยอดน้อยน้อยหนึ่ง อันนี้อันตอไม้สะแบง ต้นใหญ่เด้ต้นนี้ โอ้ย มีแต่หน่วยแท้ล่ะ เบิ่งแหน่ ว่าแม่นสุดยอดแล้วบ่ ต้นน้อยน้อยหนึ่ง มีปลาเด้นะ ท่วมหัวยื่นมือพู้นเด้นี่เลิกเด้ สระนี่เลิกเด้จ้ะ ไปละจ้า จะไปนาละจ้ะ สอนเขียดจะนาไปใส่เบ็ดเด้อ บ๊ายบาย ไปนาละจ้า